คุณทำอะไร นางเอกของเรื่อง คุณซ่อนผู้ชายเอาไว้จริงๆ แต่ฉันเห็นว่าคุณก็ดูหิวจริงๆ นี่คุณไปหาผู้ชายแบบนี้ได้ยังไง ผู้หญิงหลายใจที่ไม่มีความละอาย แอบมองผู้ชายของคนอื่น คุณไม่กลัวจะมีปัญหาเหรอ ออกไป คุณกัน คุณน่าจะอายบ้างนะ คุณเป็นบ้าเหรอ คู่ผัวเมียบ้านี่เพี้ยนหนักจริงๆ กลับไปบ้าให้เต็มที่เถอะ อย่ามายุ่งกับฉัน นางเอกของเรื่องคุณตั้งใจทำแบบนี้ใช่ไหม ฉันจะให้คุณไปนัดพบแพทย์ด้านจิตเวช ไม่ต้องขอบคุณ พี่เขย ดีดีดี นางเอกของเรื่อง เรื่องวันนี้ คุณต้องให้คำอธิบายฉัน อ้อเรื่องนี้ไม่รู้ ยังนึกว่าพวกคุณสองคน เป็นคู่สามีภรรยาจริงๆไอ้อย่าพูดแบบนั้น เข้ากันดีจริงๆ สุนัข ชาย หญิง คุณ นางเอกของเรื่อง ฉันทำเพื่อผลดีของคุณ เพราะฉะนั้นถึงได้ทำดีกับครอบครัวคุณ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นกับฉัน เพื่อผลดีของฉันอะก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ดีๆนั่นแหละ หรือว่านี่คือการไปนอนด้วยกัน ทำไมถึงเครียดขนาดนี้ แค่ล้อเล่น นางเอกของเรื่อง คนที่ชื่อเชียนเชียน แต่เธอเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์นะ คุณทำแบบนี้เล่นตลก มันมีผลกระทบไม่ดีต่อเธอนะ ไปเชียนเชียน ใครคือคุณไปเชียนเชียน ที่นี่ อยู่ที่นั่น พวกคุณจะทำอะไร คุณเข้ารับการตรวจจิตเวชแล้ว ถึงตาคุณต้องตรวจแล้ว กรุณาอย่าเสียค่าใช้จ่ายในการรักษา ฉันไม่ป่วยไม่ไปหรอก คนที่มีปัญหาทางจิต ต่างก็พูดกันว่าตัวเองไม่ป่วย ไม่ป่วย ทำไมยังเกาะอยู่ คู่มั่นของคนอื่นนะ ในที่สาธารณะ โจมันคุณรอฉันนะ โจมัน เชียนเชียนยังเป็นเด็กอยู่ คุณจะไปรับมือกับเธอทำไม ฉันก็ทำเพื่อเธอนะ คุณเครียดทำไม เธออายุยี่สิบสี่แล้วนะ ยังเหมือนเด็กเลย งั้นไปตรวจสุขภาพหน่อยดีไหม ยังคิดว่าเธอเป็นคนบกพร่องทางสติปัญญาอยู่เลย ไม่ใช่โจมัน ตอนนี้คุณเป็นยังไง คิดมากเหลือเกิน แล้วยังไงต่อ วันนี้คุณต้องอธิบายให้ชัดเจน ทำไมไปตรวจที่คลินิกผู้ชาย ฉันมารับใบรายงานของคุณนะ ดีที่คุณไม่เป็นอะไร แต่วันนี้คุณ นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงดุนดังขึ้นมาทันทีอย่างนี้ เธอเคย แต่ไม่เคย ดุนแบบนี้ ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดโปงได้ ต้องให้เธอท้องก่อน ฉันไม่ได้รักเธอมากเกินไปหรอกนะ ก็ดูรีบร้อนเกินไปหน่อย วันนี้มันจริงๆแล้วเป็นฉัน มันดูใจร้อนเกินไป แล้วบัตรนี้ล่ะ เธอเอาไปซื้ออะไรหน่อย สิ่งที่ตัวเองชอบ ยังไงก็ตามก่อนหน้านี้ เธอก็ไม่เคยเอาบัตรของฉันไป ก็สามารถทำให้สบายใจได้ ขอบคุณนะ ไม่มีอะไร เธอแค่มีความสุขก็พอ เธอคงไม่ใช้เงินหรอก เธอเธอกำลังทำอะไรอยู่ เป็นสิ่งที่พี่สาวสอน เวลามีความสุขต้องจูบ ตอนชอบ ก็ต้องจูบด้วย และก็ต้องหยุด ฉันสอนเธอเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่ทั้งหมดนี้ใช้ตอนกลางคืน ไม่สามารถใช้ตอนกลางวัน นั่น รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เวซานูเอ็นเวแซงโลรอง ดี เธอเธอเธอกำลังทำอะไรอยู่ ก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่สามารถถอดที่นี่ เป็นสิ่งที่พี่สาวสอน ตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้ามให้คนอื่นดู ห้ามให้คนอื่นสัมผัสด้วย มีเพียงพี่สาวเท่านั้นที่สัมผัสได้ สิ่งที่ฉันสอนเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ใช้ในตอนกลางคืน รีบกลับไปเปลี่ยนเถอะ โอเค ทำไมรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนสอนเด็กไม่ดีเลย หมอพูดว่าเขาจะฟื้นความจำได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ นี่โจมัน ทำไมถึง ใช้เงินไปเยอะขนาดนี้ เธอเคย ไม่เคยใช้เงินของฉันเลย แต่ซื้อมาเยอะขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย บอกว่าเธอคิดในใจว่า แท้จริงแล้วทั้งหมดคือของฉัน เสน่ห์ของฉันช่างมีมากจริงๆ นี่ก็ไม่ใช่ ขนาดของฉันนี่นา หรือว่าเธอ สวัสดีครับคุณเซิน ฉันคือใคร เซิน ซัว ไป คุณชายใหญ่ตระกูลเซิน วันแรกที่เข้ามาสู่องค์กร ก็หายไปจากอุบัติเหตุ โจมัน เปิดประตู โจมัน เธอต้องแอบซ่อนคนแล้วแน่ๆ สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันใช้เป็นประจำเลย และนี่กางเกงใน มันมันแท้จริง ไม่ใช่ขนาดของฉันเลย เซี่ยหมิน เธอมีความสงสัยมากเกินไปแล้วนะ ฉันแค่อยากเปลี่ยนสไตล์กับเธอเท่านั้น สิ่งนี้คงเป็นพนักงานหยิบผิดแน่ๆ แต่สิ่งนี้ จริงๆแล้วเล็กลงเยอะเลย คุณ นางเอกของเรื่อง คุณอย่าให้ฉันจับอะไรได้ ทำไมถึงไม่มีใครเลย เซี่ยหมิน อย่าคิดมากเลย ไปเถอะ อาจจะถูกลมพัดล้ม ไปเถอะ ช่วยฉันตรวจสอบคนคนหนึ่ง เซินซวงฉันก็รู้ คุณยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ฉันจะไปรับคุณกลับ ไม่มีอะไรตอนนี้ฉันปลอดภัยชั่วคราว เรื่องอุบัติเหตุ กับเซินลาวเออต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน คุณตรวจสอบให้ละเอียด ยังมี ช่วยฉันตรวจสอบหน่อย สามีของโจมัน วันมะรืนเซินลาวเออก็จะมีการแถลงข่าว ประกาศการตายของคุณ กลุ่มควบคุม ก็ให้เขาได้อวดไปบ้าง ยืนสูงยิ่งล้มยิ่งเจ็บ เพื่อนๆตื่นขึ้นมา เพื่อนๆ เพื่อนคุณไม่เป็นไรใช่ไหม พี่สาวคุณช่วยฉันอีกครั้ง พี่สาว คุณมีสามีอยู่ ญาติของคุณสนิทจริงๆ คุณเป็นอะไรไป อยากได้คำอธิบาย ฉันเป็นคนที่ในโลกออนไลน์หรือเปล่า แบบที่พวกเขาพูดถึงว่าเป็นมือที่สาม ไม่ใช่ พรุ่งนี้จะพาไปที่หนึ่ง ถึงตอนนั้นจะให้รางวัลคุณ โอเค คุณกำลังทำอะไรอยู่ ให้รางวัลน้องสาวหน่อย นี่ฉันไม่ได้สอนเธอนี่นะ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ฉันจำได้ ไม่เคยสอนเขาแบบนี้เลย เธอเรียนรู้เองเมื่อไหร่ น้องสาวตื่นแล้ว รีบมากินข้าวเช้ากันเถอะ ดี ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้า เมื่อกี้นี้มันร้อนมาก เลยถอดเสื้อผ้าไว้บนโซฟา ก็มีความร้อนนิดหน่อยนะ ฉันจะไปช่วยเอาเสื้อผ้ามาให้เธอ น้องสาว ช่วยฉันหน่อยมือฉันสกปรก ไม่เป็นไร จะไปยุ่งกับคนโง่ทำไม น้องสาวฉันรู้สึกไม่ดี อ่ะ คุณนั่งลงกินข้าวได้แล้ว กินข้าวเช้าก็จะไม่รู้สึกไม่ดี งานเลี้ยงวันนี้นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการระลึกถึงเซียนดาเซาแต่จริงๆแล้วเป็นเซียนเออเซาอยากจะดู มีคนจำนวนเท่าไหร่ ที่เต็มใจจะอยู่ข้างเขา เสียดายเซียนดาเซาเสียชีวิตในวัยหนุ่ม ใช่แล้ว เซียนดาเซามานานขนาดนี้ ยังไม่มีข่าว น่าจะมีแต่เรื่องร้าย คนที่มีวิจารณญาณจะเลือกเซียนเออเซาทุกคน แต่เซียนดาเซานี้ทำไมถึงรู้สึกว่าเคยเจอกันที่ไหนสักแห่ง เชียนเชียน เดี๋ยวนี้อย่าลืมปรนเปรอคุณเซินเออเสียว ให้เขาลงทุนในโครงการที่เมืองเบเฉิง ลงทุนเพิ่มหน่อย รู้แล้ว ฉันจำได้ว่านี่คือ น้องสาวของภรรยาคุณ คือภรรยาของฉันป่วย ดังนั้นเธอจึงมาทดแทน ใช่แล้ว พี่สาวก็หวังเป็นพิเศษ ว่าฉันจะได้ออกมามากขึ้น เพื่อได้เห็นโลก ดังนั้นในอนาคต ทุกคนอาจจะต้องพบกับฉันบ่อยขึ้น ฉันไม่รู้ได้อย่างไร ฉันป่วย โจมันทำไมคุณมา เพื่อบริษัท ฉันจะไม่มาได้อย่างไร กลับเป็นคุณซะอีก ทำไมยังพาคนอื่นมาด้วย นี่มันไม่ใช่ พี่เขยกลัวคุณจะเหนื่อยเกินไปไหม อยากให้คุณได้พักผ่อนมากขึ้น หมอบอกแล้ว การตรวจสุขภาพของฉันไม่มีปัญหา กลับเป็นคุณซะอีก คุณไปตรวจสมองแล้วหรือยัง หมอบอกว่าอย่างไร ฉันมองว่า คือว่าน้องสาวคนนี้ไม่มีความอาย ดันทุรังตามพี่เขยมาที่นี่ แต่ก็ไม่รู้ว่า คุณเซี่ยหมินนี่คิดยังไง คุณโจดูมีอำนาจมาก มองดูเชียนเชียนอีกครั้ง เหมือนกับไก่ป่าในหมู่บ้าน นางเอกของเรื่อง เพราะตอนนี้เข้าใจกันแล้ว งั้นฉันอนุญาต วันนี้เธอมีผู้ชายคู่ใจ ฉันควรจะชมเธอไหม ดูเหมือนจะใจดีมากเลยนะ คุณโจ สวยขนาดนี้ ทำไมไม่ให้ฉันเป็นคู่ใจเธอดีล่ะ คิดว่าไง ฉันมีผู้ชายคู่ใจแล้ว โจมันเธอบ้าไปแล้วเหรอ เซินสวี่ไปนั้นเขาให้เกียรติเธอนะ ใช่แล้วอะเธอไม่ใช่ ยังคงโกรธอยู่ใช่ไหม วันนี้พี่เขย พาไปแต่ไม่พาเธอใช่ไหม คุณโจ เธอต้องคิดให้ดีนะ โครงการพัฒนาของตระกูลโจที่เบตง ต้องพึ่งพาฉัน เซินสวี่ไป ฉันจำได้ว่าผู้ที่มีอำนาจในตระกูลเซิน คงจะเป็นเซินต้าเศร้าใช่ไหม ร่างของเขาในปัจจุบัน ยังไม่ถูกพบเลย เธอยุ่งอยู่กับการเข้าควบคุม คงจะไม่มีอะไรซ่อนเร้นใช่ไหม ผู้หญิงแบบเธอ อย่าทำตัวไม่รู้จักที่นะ เซินสวี่ไป ขอโทษนะ เป็นเพราะฉันไม่เข้มงวดในบางครั้ง ฉันจะลงโทษเธอเดี๋ยวนี้ ให้เธอรับรู้ ฉันขอตอบโทรศัพท์ก่อน ใช่ครับเชิญครับ ขอบคุณจริงๆ ไปไหนก็เหมือนหมาเลยนะ เธออย่าได้คิดว่า ฉันไม่กล้าตีเธอหรอก ลองไปแตะเธอดูสิ เขายังไม่ตาย ฝากให้ฉันจัดการ เขายังไม่ตาย เป็นข้อมูลจากตำรวจตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น รายงานข้อมูล มีความเป็นไปได้สูงว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ถึงเขายังไม่ตายแต่เขาต้องตาย จะประกาศรายงานโดยทันที ประกาศเกี่ยวกับเซินสวี่ไป ใบรับรองการตาย นี่ไม่ใช่เซินต้าเสี่ยวเหรอ เขายังไม่ตาย เซินต้าเสี่ยว โจมันเธอมีสิทธิ์อะไร ถึงจะหาผู้ชายที่ดีกว่าได้ นี่คือโจมัน เมื่อไหร่ ถึงไปเกี่ยวข้องกับเซินต้าเสี่ยว โครงการที่เมืองเหนืออยากหาผลประโยชน์ ต้องไปคุยกับเซินเหลาเอ๋อด้วย ฉันต้องอยู่ข้างเซินเหลาเอ๋อ เซินต้าเสี่ยวถึงแม้เธอจะฟื้นคืนชีพ ก็ยังไม่สามารถดึงคนอื่นได้ ถือมือของคู่มั่นสิ แล้วมือที่ข้อมือเธอล่ะ ฉันและเชียนเชียนบริสุทธิ์สะอาดก็แค่คู่ชายหญิงทั่วไปเธอลองถามคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดดูใครว่ามีเพียงแค่คู่รักถึงจะเป็นคู่ชายหญิงได้ใช่แล้วคู่ชายหญิงแบบง่ายๆงั้นฉันเลือกเซินจงไม่ได้หรือ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความลับอยู่ในใจนะความสัมพันธ์ของคุณสองคน ไม่ธรรมดานะนี่มันเป็นไปไม่ได้เลย ฉันว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่มิฉะนั้นทำไมถึงพูดว่าเจ้าสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานป่วยอยู่เหรอก็แค่ฉันเห็นว่าคุณโจมันเข้ากันดีกับคุณเซินมากกว่านั่นคือคุณเซี่ยหมินกับคุณไปเชียนเชียนก็ดูเข้ากันใช่แล้วคุณโจและคุณเซินดูเหมือนว่าเป็นคู่ที่เหมาะกันมากแต่สองคนนี้ล่ะเหมือนหมูคู่กับสุนัข คุณดูเหมือนว่าเราจะได้ดูละครดีๆอีกครั้งคุณพูดถึงใครกันใครที่รีบร้อนพูดก็ถามกันเถอะคุณที่น่าจะเต็มไปด้วยการเสริมความงามแบบดูแย่คุณไปเชียนเชียนตอนที่คุณเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อหาเงินจากคนรวยนอนกับผู้ชายกี่คนกันแน่ คุณไปเชียนเชียนคุณไม่ใช่บอกฉันหรือว่าคุณเป็นครั้งแรกหรือ อะไรคือครั้งแรกกันล่ะ คุณสองคนคงไม่ได้มีอะไรกันนะ คุณพูดอะไรนะฉันแค่เป็นห่วงคุณเล็กน้อยสถานการณ์ความรักของน้องสาวคุณดูเหมือนว่าการตรวจสอบสมองของน้องสาวยังไม่หายเหรอการพัฒนาสมองของเธอยังไม่สมบูรณ์มันถึงจะสมควรให้คุณแบบนี้คนที่มีมือมีเท้าห่วงใยเธอฉันดูทั้งคู่แปดส่วนเป็นไปได้ว่าหลับกันแล้วกลิ่นตัวยังเหมือนกันเลยไม่ใช่คุณบอกว่าใครมีกลิ่นตัวเหรอไปเชียนเชียนคุณมาหลายปีแล้วก็ยังไม่มีพัฒนารู้แค่ดึงดูดผู้ชายที่แต่งงานแล้วใช้ประโยชน์จากพวกเขาความรู้สึกใหม่และความตื่นเต้นหยุดพูดดูสิว่าฉันจะเปิดโปงคุณได้ยังไงอย่าตีกันเลยคุณยังไม่อายพออีกเหรอคุณยืนทำอะไรอยู่ช่วยฉันหน่อยสิคุณบ้าไปแล้วเหรอพี่สาวเราไปกันเถอะ ถูกหลอกแล้วเมื่อกี้คนที่นั่นไม่ใช่เซินสวี่ไปเลยแต่ทำไมจะมีคนหน้าตาเหมือนกันแบบนี้หรือว่าเป็นผีท่ามกลางวันฟ้าใสจะมีผีมาจากไหนล่ะต้องเป็นโจมาที่ทำเพื่อแก้แค้นหาใครสักคนที่หน้าตาเหมือนกันคนที่หน้าตาเหมือนกัน เซินสวี่ไปฉันก่อนหน้านี้ไม่รู้คุณคือเซินสวี่ไปก่อนหน้านี้ฉันเข้าใจผิดเนื่องจากตัวตนของคุณได้กลับมาแล้วความสัมพันธ์ของเราก็ถึงเวลาที่ต้องจบแล้วเธอทำเพราะความสัมพันธ์ในตัวตนของฉันกำลังห่างเหินจากฉัน พี่สาวคุณจะทิ้งฉันแล้วเหรอ ฉันไม่ใช่เลยคุณพูดอะไรกันแน่คุณเซินคุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร จะเป็นไปได้ยังไง นี่มันมีความเข้าใจผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่เลย อะไรนะเสือสวี่ไป แค่วันนี้ฉันบังเอิญเห็น เขาหน้าตาเหมือนฉันแป๊ะ เพื่อช่วยคุณ ฉันเลยปลอมตัวเป็นเขา นี่มันเป็นไปไม่ได้ ในโลกนี้จะมีได้ยังไง หน้าตาเหมือนกันแป๊ะสองคน หรือว่าคุณกับเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดอะ เราจะไปไหนกัน ไปพาคุณไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันเถอะ บางที คุณอาจจะเป็นของตระกูลเซิร์น ลูกชายที่พลัดหลงอยู่ข้างนอกล่ะ งั้นคุณจะรวยแล้วสิ ไปกันเถอะ อ่า โอ้ยฉันปวดหัว คุณคุณคุณเป็นอะไร ปวดหัวเหรอ อืม โอ้ย หรือฉันพาคุณไปโรงพยาบาลดีไหม ไม่เป็นไร ฉันแค่พักสักหน่อยก็พอ แบบนี้รู้สึกดีขึ้นไหม อืม พี่สาว ฉันเริ่มฟื้นตัวแล้ว ความจำเริ่มกลับมาแล้วนิดหนึ่ง ฉันรู้แล้วว่าฉันคือใคร คุณชื่ออะไร